ทางการเมียนมาสั่งห้ามรถยนต์มือสองเข้าประเทศเป็นการชั่วคราว เพื่อจัดระเบียบให้ถูกต้องตามขั้นตอนของด่านศุลกากรเสียก่อนค่ะ
ผู้สื่อข่าวรายงานว่าได้เกิดเหตุวุ่นวายบริเวณชายแดนบ้านท่าอาจ ตำบลท่าสายลวด อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก หลังจากทางการเมียนมาได้สั่งห้ามรถยนต์มือสองถ่ายลำจากประเทศญี่ปุ่นเข้าประเทศ ส่งผลให้รถยนต์มือสองจำนวนมากตกค้างที่ฝั่งไทย สร้างความเดือดร้อนให้กับตัวแทนจำหน่ายที่มีกว่า ยี่สิบ บริษัท ต่างเดือดร้อนอย่างหนัก เพราะรถยนต์มือสองถ่ายลำ หากตกค้างฝั่งไทยเกินหนึ่งเดือน จะถูกจับและอาจถูกยึดในขณะรายงานข่าวพบว่ามีรถที่ตกค้างเกินกว่าหนึ่งเดือนจำนวนกว่า สามร้อย คัน กำลังถูกเจ้าหน้าที่ศุลกากรแม่สอดยึด ซึ่งบรรดาตัวแทนจำหน่ายกำลังทำหนังสือขอผ่อนผันจากศุลกากรแม่สอด เนื่องจากไม่สามารถส่งข้ามไปยังฝั่งเมียนมาได้ โดยผู้สื่อข่าวได้สอบถามนายอูมินจอ ผู้อำนวยการเขตเศรษฐกิจพิเศษเมียวดี หรือเมียวดีเทรดโซน ที่ดูแลเรื่องนำเข้ารถด้วย ได้กล่าวกับผู้สื่อข่าวว่าทางรัฐบาลเมียนมาสั่งระงับรถนำเข้ามือสองจากด้านจังหวัดตาก เพราะรถดังกล่าวไม่สามารถจดทะเบียนของขนส่งเมียนมาได้ เนื่องจากเป็นการนำเข้าไปใช้ในพื้นที่ชายแดน หรือในเขตที่อยู่ในการดูแลของรัฐกะเหรี่ยง ทำให้มีรถจำนวนมากตกค้างฝั่งเมียวดี การสั่งห้ามจะอยู่ในช่วงสั้นๆ เพราะหากมีการจัดระเบียบและวางกฎเกณฑ์เรื่องภาษีแล้ว จะให้มีการนำเข้าผ่านด่านชายแดน ทางด่านสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาเพียงแห่งเดียวเท่านั้น